สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง แมงกาบี้ ฟิล์ม นะครับ ทักทาย เอฟ ซี นะครับเช้าวันนี้นะครับทุกท่านนะครับ เมื่อคืนนะครับนอนหลับดีมากเลยนะครับเพราะว่าฝนตกมาช่วงดึกๆนะครับทุกท่าน ก็ทำให้ตอนเช้าเนี่ยนะครับดินหน้าบ้านก็ชุ่มฉ่ำเลยนะทุกท่านครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านกัน นี่ครับเจ้ามอม อะไรมอม นอนอะไรตรงนี้มานอนแล้วก็ไปนอนในห้องแล้วก็เปื้อนดิน นะ แล้วก็เปื้อนดิน อืม อืม เดี๋ยวให้มอมเต้นให้ดู เอฟ ซี นะครับให้ เอ ไอ ทำให้มอมเต้น นี่ นี่ กีตาร์นะมอมกีตาร์น่ะ แกล้งมอม เนี่ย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  อืม อืม นี่ครับหน้าบ้าน โอ้ยกว่าจะได้ขนาดนี้ ดีเลย แม่เริ่มเผาถ่าน
เอ้ยเอก
ฮะ
จับอีกแก้ว
เอ้า
เอาเลย
อยู่ไหนเนี่ย
โน่นอยู่ บอนบางทีอะไรไปงูนู่น
กรุงเทพเลยนะ
เออ
เอ้าไปดูแลกรุงเทพโอ้โหสวยแล้วกรุงเทพ
มันไปทำงานนู่นน่ะ
ไปทำงานโอ้ตายละ
ว่าตอกเกเขาประกัน ออกมาให้ ต้องขอบใจเขาเอง
อ๋อ ประกันแล้วใช่ไหม
ยอมว่านั่นแล้วว่า
โอเคก็ยังดีนึกว่าไปอยู่ในฮ่องกงซะแล้ว โอ้ มา
มันไปทำงานนะ
ตาม
แต่เขาก็ต้องนั่งเขาก็ต้องคิดเอาเอง
โอ้
ตามหนู
ไม่พ้นตาราง อ่ะเดี๋ยวนี้ผมก็จะเคลียร์ของนะทุกท่านนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ไปงานไหว้ครูวันนี้ก็เดี๋ยวเคลียร์ของเคลียร์อะไร ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงว่าจะเดินทางตอนไหนอะไรยังไงนะครับ คือตอนนี้เป้าหมายมันก็คือเปลี่ยนเนาะนะครับ ตอนนี้ผมย้ายแล้วนะครับทุกคน เนี่ย อ่า พี เอส ไอ นะครับ ก็คือเอามาไว้บนหลังคาแล้วนะ เห็นไหม จานดำนะครับ ช่างเขามาติดตั้งให้บนหลังคาแล้วนะครับ ตอนแรกเลยมันอยู่ตรงนู้นนะครับ เสามันผุแล้วนะครับ ก็มาอยู่ที่บ้านโครงไม้นะ แล้วก็ผมก็อุดด้วยโฟมนะครับ นี่นะครับ ผมก็อุดแล้วนะครับ กันฝนรั่ว มะม่วง แม่ทำส้มแผ่นเอาไว้นะครับ ตอนนี้มะม่วงดิบไม่มีแล้ว มีแต่มะม่วงมะม่วงสุกแล้วนะครับ มะม่วงสุก นี่ส้มแผ่น อันนี้มะม่วงแก้วขมิ้นมั้ง เออใช่ แก้วขมิ้น เฮ้ย ยังดีทุกคน ยัง ยังได้มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ เพราะว่าถ้าผมไม่มีมะม่วงแก้วขมิ้นน่ะ สงสัยก็ไม่มีมะม่วงดิบกินนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นแก้วขมิ้นนะครับ กินยัง ยังไม่สุกนะครับ อ่า โอเค ได้ละ ครับ นี่ก็กับข้าวบ้านๆนะครับ ของวันนี้นะทุกท่านนะครับ จะกินง่ายๆนะครับ อ่า วันนี้ผมไม่ได้ต้มไข่นะ นะครับ อันนี้แม่ทำแกงเลียงปลาย่างใส่ผักบุ้งนะครับ อ่า นี่มีผักบุ้งต้มน้ำพริกนะครับ ก็มีแตง อันนี้เป็นแตงไทยอ่อนนะครับ ผมก็มีผักกาดขาว มีมะม่วง อ่า แก้วขมิ้นนะครับ อ่า ผมก็กินคู่กับหอมกระเทียมนี่นะครับ อยู่ที่เรานะครับว่าจะกินประมาณแค่ไหนนะครับ กระเทียมฉุนนะครับทุกคน อ่า โอเคครับ มาครับทุกคน มากินข้าวมื้อเช้านะครับผม ช้อนอีกคันนึงขอให้มีข้าวกับข้าวกินแค่นั้นนะครับ ทุกคนนะครับ เพื่อให้ชีวิตเราได้อยู่รอดนะ มื้อนี้เหมือนเป็นเจนะครับ ไม่มีเนื้อสัตว์ อ๋อ มี มีปลาย่างอ่ะ ลืมไป เดี๋ยวต้องตั้งกล้องนะครับทุกท่าน เพราะกินมือเดียวมันไม่ค่อยถนัดนะครับ โอเค ตั้งกล้องนะครับ เมื่อคืนฝนตก นอนสบายทุกคน ต้นต้นไม้ในป่านะครับ ก็ได้น้ำด้วยนะครับ เพราะว่าไม่แห้งแล้งมานานครับ กินผักกันเยอะทุกคน ผักบุ้งนะครับดีต่อสายตาทุกคนนะครับ ครับตอนนี้ก็แมงกะบี้ก็กินอิ่มแล้วนะครับทุกท่าน โอเคเก็บก่อนนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ